Take Photo สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พบ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พบกับ อันแรกนะครับ นกเอี้ยงริมทางรถไฟของสถานีรถไฟบางซื่อ
สถานีกลางบางซื่อค่ะ
สถานีกลางบางซื่อนะครับ มีเด็กมาพูดด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะฮะ เราจะพบนกเอี้ยงมันมีหลายชนิดที่อยู่ริมทางรถไฟไอ้สีแดงๆนั่นนะก็คือ รางรถไฟ ก็เป็นชีวิต ของสัตว์มีเจ้าหมาตัวนี้แหละครับที่จะถ่ายมาให้ดู ไม่กลัวเลยเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ใกล้ ทางรถไฟเขาก็ไปเดินเล่นนะนั่งเดิน มองดูโน่นดูนี่ชิลมากเดินสบายสบาย ไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ย
หากินกับนอน
เดินยืน ยืนนอนเดินนั่ง อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็เดินข้ามไปมา ดูเขาเดินนะเขาไม่ได้กลัวนะ รถไฟพวกนี้ไม่กลัวเพราะว่าเหมือนกับเขาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ประจำ แต่ก็ไม่มีรถไฟมาหรอกเพราะว่า ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่รถไฟจะเคลื่อนตัว
ก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นบางวันที่ก็นอนบ้าง
เนี่ยเขาก็เดินไปเดินมาบนราง ไอเราคนไปถ่ายก็กลัวนะครับเพราะว่าถ้าจะลงไปที่ รางก็ ดูไม่ปลอดภัยเราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เขาไปเจอที่ของเขาแล้ว เจ้าหมาตัวนี้นะข้ามไปแล้วโอเค
ข้ามแล้วก็ค่อยโล่งใจ
ข้ามไปก็มีจุดอยู่ของเขาละ สักพักรถไฟมานี่ครับเห็นไหมเนี่ยมันอยู่อีกรางนึงอ่ะมันรู้เรื่องโอ้ยข้างบนรถไฟสายสีแดง วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับรายงานสถานภาพ ของชีวิตริมทางรถไฟสั้นๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย